สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ประกอบนะครับ ขนาด3x4นะ ตัวนี้ผมเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นนะครับผม นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ตู้ใบนี้ห้องขนาด3x4นะครับผม ผมออกแบบเองนะครับ ออกแบบเองนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือจะเข้ามาเบิ่งของจริงเลยก็ได้นะครับ นะ ตู้นี้ขนาด3x4นะครับ ตู้นี้ผมก็จะเฮ็ดราคาพิเศษนะครับ ให้นะครับ ข้างหลังก็จะมีหัวหนูซิงนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะ กับใบนี้นะครับ ใบนี้ผมก็อาทิตย์หน้าผมจะเฮ็ดสีนะครับ ประมาณวันพุธนะครับ ถ้ายังบ่ทันมีผู้ใดจองบ่ทันมีผู้ใดสนใจนะครับ ผมก็เฮ็ดสีตามใจช่างเขานะครับ โอเคครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ทาง TikTok นำครับผม ตู้ใบนี้สิมีห้องน้ำในตัวนะครับ ประตูออกด้านข้างนี่นะครับ ลานผลิตกะอยู่พัทยานะครับ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ตู้ใบนี้กะลูกค้าสั่งผลิตนะครับ ขนาด2เมตร40คูณ2เมตร60นะครับ ลูกค้าตั้งงบมาให้นะ ผมกะเสนอขนาดแล้วก็แบบไปนะครับ ลูกค้าก็โอเคตกลงก็ได้เฮ็ดกันนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ลานผลิตก็อยู่พัทยานะครับ บ่ไกลนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ